สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ตีหนึ่งสิบสามนาทีนะครับ ก็ว่าจะไม่ให้เกินสิบสามนาทีนะครับ จะให้จบที่ตีหนึ่งกับยี่สิบหกนาทีนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมขอเตือน เอ่อทุกคนนะครับที่ฟังภาษาไทยออกนะครับ ผมจะคุยกับหลวงตาสินทรัพย์แค่องค์เดียวนะครับ ตอนนี้ท่านน่าจะจำวัดอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งตีหนึ่งสิบสามนาทีนะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับ ผมนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านการ เอ่อ เขาเรียกว่า เรียกว่าสอบอารมณ์ใช่ไหม ผมจะให้หลวงตาเช็คอารมณ์ผมนะครับ ว่าผมจะพออัดคลิปต่อได้ไหมนะครับ คุยกับหลวงตาสองคนนะ คนอื่นผมก็ไหว้เลยไม่ไม่ต้องมาฟังนะครับผม สาธุจะฟังนะ เพราะว่ามันรุนแรงระดับ ผมอาจจะ สิ้นชื่อไปเลยก็ได้นะครับ สิ้นชื่อไปจากสารบบเลยนะครับ กราบ กราบหลวงตาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีโอกาสได้กราบนะครับ ไม่รู้ใครจะไปก่อนใครนะครับ สาธุ คือว่าอย่างนี้นะครับ ผมไม่บ้านะ แต่ว่าผมนอนน้อยนะครับ นอนน้อยแต่ก็ไม่ได้สูบยาบ้าด้วย แค่กินกาแฟเยอะไปนิดนึงนะครับ คุยกับหลวงตาสองคนนะเนี่ย คนอื่นฟัง ก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าท่านฟังแล้วท่านรับได้ก็แล้วแต่นะ มันไปด้วยกันนะ มันรับกรรมด้วยกันนะ เพราะว่าผมรู้ว่าตอนนี้หลวงตาน่าจะฟังผมมั่งแล้วแหละ ผมก็เลยแบบว่าเป็นจิ้งก่าได้ทองกันแล้วกันนะหลวงตานะ ตาก็เมตตาผมหน่อยผม ผมจะคุยกับหลวงตาแค่สองคนแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดคนอื่นมาฟังแล้วเขาตัดสินผมก็ ก็ถือว่าผมพลาดแล้วกัน ผมไม่มีช่องแบบว่าสมาชิก ต้องเข้าไปดูได้คนเดียว หรือว่าเฉพาะสมาชิกผมทำไม่เป็นไง ผมก็เลยจะอัดคลิปไปวัดดวงกันไปเลยนะครับ ว่าหลวงตาจะ จะ กล้าไหม <laughs> หลวงตาจะกล้าไหมนะครับ มึงไม่พูดสักทีว่าไอ้ มนตรี มึงจะพูดอะไรกับกูหลวงตาบอก <laughs> สามนาทีแล้วบ่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้หลวงตา บักฮามึงเอ้ยทีเนาะ ผมจะพูดกับหลวงตาแค่แบบว่า หลวงตาครับ นะพูดแล้วนะ หลวงตาครับ หลวงตาเอารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ ให้ใครก็ได้อยู่ในวัดป่าปะนางพระอินทร์น่ะ นั่งไป บิณฑบาต ที่ช่องเม็ด ช่องเม็กใช่ไหมครับ แทนหลวงตาได้ไหมสักเดือนหนึ่ง โดยที่ว่าหลวงตาไปนั่งรถสองแถว แค่นี้แหละ ขอมากเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่า <coughs> ผมก็รู้สึกเศร้านะผมพูดอย่างนี้นะแต่ว่า คนที่ หลวงตาให้ไปนั่งรถอ่ะเขาจะบรรลุธรรมนะครับ แล้วลงองค์หลวงตานี่ก็บรรลุแล้วแหละเพราะว่าหลวงตา ไม่มีความคิดแล้วนะครับสิ้นคิดสิ้นอะไรไปแล้วนะครับ หลวงตาจะให้ใครนั่ง ไปก็ได้ในเดือนหนึ่งอ่ะสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันน่ะ วันละคนหรือว่า หรือว่าจะให้เขานั่งทุกวันก็ได้เขาจะบรรลุธรรม นะครับบรรลุเป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมเดาเอานะ ผมก็ พูดไปตามที่ผมอยากจะพูดอะนะผมไม่มีหลักไม่มีอะไรทั้งสิ้นแหละ แล้วผมก็ พร้อมนะครับถ้ามัน มันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมอัดอัดอัดคลิปนี้ไปแล้วนะครับ หลวงตาน่าจะจำวัดอยู่นะตอนนี้ผมอัด เอ่อ ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับได้ห้านาทีแล้วนะครับตอนแรก คิดว่าจะอัด แค่ อัดสิบสามนาทีนะครับดูเหมือนไม่มีคำพูดแล้ว พูดแค่นี้ก็ พอนะครับพอเพราะว่าไอ้คำพูดผมตอนนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าหัว หัวคลิปอะผมจะ ผมจะพิมพ์ แล้วมันจะสะเทือนเลยนะครับ สะเทือนแบบว่า มึงเป็นใคร มึงเป็นใครใช่ไหม แล้วผมจะเฉลย วันนี้แหละถ้าเกิดมีคนมา ถ้าเกิดอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือหรือวันนี้เช้าๆผมจะเฉลยว่า จะบรรลุได้ยังไงใช่ไหม คือคำว่าบรรลุก็จะไปซีเรียสนะเพียงแต่ว่า มันเหมือนกับ เออ ได้ยินใครพูดไม่รู้แบบ ได้ที่มันพันกันนะแบบนั่นแหละ มันยุ่งยุ่งอ่ะ ก็ เดี๋ยวเอา สรุปเลยไหม ผม จะขอนะครับ ไม่อยากพูดเลยจริงๆแต่ว่าคนมันยึดแล้วไงขนาดผม ผมว่าผมกล้าที่สุดในปัตตภีแล้วผมก็ไม่อยากจะจะไปมากกว่านี้ไงผมกลัวหลวงตาไม่มั่นใจว่า เฮ้ยมันบ้าหรือเปล่าวะไอเนี่ยแต่ผมไม่ได้กลัวคำว่ามันบ้าหรือเปล่าหรอกแต่ผมกลัวว่า ทำให้หลวงตาไม่สบายใจมากกว่านะครับผมกล้าอยู่แล้ว ผมกล้าพูดทุกอย่างอยู่แล้วเพราะ ถ้าผมพูดมันก็เฉลยไปก่อนไง แต่ถ้าผมจะไม่พูดก็ กลัวว่า คนอ่านเนี่ยหรือคนฟังเนี่ย มันจะ มันจะเข้าใจผิดไปเลยนะเพียงแต่ว่าผมอยู่ไกลก็โอเคหน่อย กว่าเขาจะเดินทางมาหาผมถึงตรงนี้อาจจะ อาจจะมีอาจจะสมองเสมองอาจจะทำงานแล้วก็รู้ว่าอ๋อนี่มันหมายความว่าอะไรนะครับ แต่มันเข้าใจยากที่สุดไง คำธรรมดานี่แหละแต่เข้าใจยากที่สุดนะครับ พูดสักทีเถอะมนตรีใช่ไหมหลวงตาสินหลวงตาสินทรัพย์บอก ผมพูดไปหมดแล้วนะครับ จริงๆก็เฉลยไปแล้วด้วย ก็ผมพูดกับหลวงตาสองคนไงแค่เนี้ย แต่ว่าระดับหลวงตาจะฟังผมได้จริงเหรอใช่ไหมล่ะ แค่หลวงตา ฟัง คลิปนี้ของผมคลิปเดียวนะ ก็ไม่ใช่ว่าผมจักจะดังอะไรหรอกนะดังก็ดีเหมือนกันแต่ว่าพูดถึงว่า เอ่อให้หลวงตาตรวจดูหน่อยว่ามันใช่หรือเปล่านะครับมันบ้าหรือว่ามันหรือผมคิดถูกนะครับ เอ่อคุยกับหลวงตาสองคนนะ คนอื่นห้ามมาแอบฟังนะครับ ผมยังไม่มีระบบแบบว่า สมาชิกสมาชิกอะไรกับเขาหรอกทำไม่เป็นนะครับทำเป็นผมก็ อาจจะทำเหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ทำหรอกดูแล้วมัน มันแบบ มันยังไงก็ไม่รู้มันจะเผยแพร่ทำแต่มันมัน มันมีข้อแม้เยอะไปหน่อยอ่ะมัน ต้องเสียนู่นเสียนี่แค่เข้ามาฟังนี่กูก็รำคาญจะแตจะตายอยู่แล้วยังจะมาต้องเสียเงินเข้าไปดูอีกอะไรเงี้ยสมาชิกสมาแช็กอะไรเงี้ย แต่เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันเป็นวิธีการแบบว่า เหมือนเราใช้บัตร วี ไอ พี อ่ะแล้วเราก็จะแบบว่า เออ ได้เข้าไปในห้อง วี ไอ พี แบบอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้คนที่สมัครเนี่ยเขาได้ทำบุญอ้อมๆนะเข้าใจอยู่ กูจะพูดดีไหมวะ ถ้าไม่ใช่หลวงตาสินนี่กูไม่พักไม่กล้าพูดนะ เพราะหลวงตาท่านน่าจะ เข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ขนาด ขนาดหลวงตายังไม่กล้าเสี่ยงผมกลัวไม่เข้าใจไง ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลยนะ แต่ว่าดูเหมือนมันไม่มีอะไรไงเหมือนบ้าๆใช่ไหม แต่ผมไม่พูดหรอกขันธ์ห้านะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมัน พูดไปเขาพูดกันเป็นล้านๆครั้งแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ไม่มีใครหลุดพ้นสักคนใช่ไหม อริยสัจสี่ก็เหมือนกัน ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองผมก็เหมือนกัน แล้วผมก็จะพูดแบบนี้อีกอ่ะอีกอีกเจ็ดแปดปีถ้าไม่ไปไหนก่อนนะ นะครับ เนี่ยผมก็ บอกหลวงตาแล้วนะ ว่าทำได้ไหม บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด หนึ่งเดือน ให้ ลูกศิษย์วัดคนไหนก็ได้นั่งไปบิณฑบาตแทนหลวงตาแล้วหลวงตาไปนั่งสองแถว ทำได้ไหม มึงมาสั่งกูทำไมมึงไม่ได้สั่ง แค่เนี้ยทำได้ไหม บุหรี่อยากสูบก็สูบเถอะเพราะว่ามัน ไม่มีใครว่าแล้วแหละเพราะตอนนี้หลวงตาอัดคลิปสี่สิบ ห้าสิบนาทีไม่เห็นสูบบุหรี่สักทีเลยใช่ไหม หรือว่าเลิกได้แล้วก็ไม่รู้ เนี่ย หลวงตาจะลืมนะ เริ่มพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้ถ้าหลวงตาฟังนะครับ ผมจะรอ แอบแอบดูว่าหลวงตาจะให้ใครนั่งไปนะครับ โดยที่หลวงตาไม่ต้องไปนั่งเขานะให้เขานั่งไปเลยรถคันนั้นน่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ดอ่ะคันสีฟ้าใช่ไหม หลวงตาไปนั่งสองแถวต๊อกต๊อกต๊อกแต๊กต๊อกต่อยอ่ะ นะครับ แล้วคนที่นั่งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยจะบรรลุธรรม อย่าง อย่างไม่ได้ไม่ได้เลยก็ได้สักกายทิฏฐิอยู่หรอกนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้แหละเนื้อหาสำคัญมัน มันจะสำคัญตรงที่ผมจะ ผมจะพิมพ์หัวข้อนั่นแหละ วัดดวงกันตรงนั้นเลยว่าใครจะ ได้เป็นใครจะได้เป็นผีบ้าใครจะได้เป็นอะไรก็ว่ากันตรงนั้นเลย เพราะว่ามันจะ คำธรรมดาแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูด ยกเว้นผมคนเดียวนะครับ แม้แต่ลูกศิษย์วัดบ่อน้ำอินก็ไม่กล้าพูดเพราะผมก็รู้ว่าหลวงตาหน้า หน้าเกรงขามอยู่แต่ผมจะอาศัยความเมตตาของหลวงตานั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะฟังมาถึงนาทีนี้หรือเปล่าเพราะว่า แค่หัวคลิปนี่ก็ แย่แล้วใช่ไหม แต่ในเนื้อหาคลิปมันไม่มีอะไร <laughs> โอ้ อืม นี่ผมก็กลัวนะมันเป็น ญาณนะครับมันเป็นญาณส่วนตัวของผมนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ญาณวิเศษอะไรหรอกคือว่าสัญชาตญาณของคนน่ะ มันมันคุมหรือเปล่าว่ากูได้อะไรวะกูทำไปมันไม่ได้อะไรนี่ใช่ไหม แต่กูจะทำไป แต่ถ้า ทำเนี่ย ได้แน่ได้เรื่องแน่ แต่ว่ามันจะมีคนมีปัญญาพอที่จะเข้าใจด้วยกับเราไปด้วย ไปด้วยได้ไหมใช่ไหมครับ ก็ผมอัดแล้วผมก็อาจจะลงเลยนะครับ อาจจะลงไม่เกิน อัปโหลดเสร็จไม่เกินตีสองนะครับ หลวงตาอาจจะจำวัดอยู่นะครับตอนนี้ อย่างถ้าเกิดว่ามันบวชไม่ยากก็สอนธรรมะก็ให้ลูกศิษย์สอนเลยครับ สอนเต็มที่เลยอย่างมากก็แค่สึกครับ สึกแล้วก็บวชใหม่ ไม่ต้องไปนับวันนับพรรษาหรอกนะครับ จะได้กล้าแสดงออกให้มันหลุดพ้นกันทั้งประเทศไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์แป๊บหนึ่ง